สวัสดีครับนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับตัวของร้อยละไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครูปิ๊งก็จะมาสอนเรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมกันเลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในส่วนของตัวโจทย์ปัญหาวันนี้นะครับ ก็คือครูจะต้องมาทำการทบทวนนักเรียนก่อนนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่าเป็นการทบทวนเนื้อหาเสริมสร้างความมั่นใจให้นักเรียนนะครับ ในส่วนของ การเขียนข้อความร้อยละนะครับ อย่างเช่นตัวโจทย์นะครับเขาบอกว่าฉัตรชัยมีเงินหนึ่งร้อยบาทจ่ายค่าน้ำและขนมไปสามสิบห้าบาท ฉัตรชัยจ่ายเงินเป็นร้อยละเท่าไหร่ของเงินที่มีอยู่ จากประโยคข้อความข้างต้นนะครับเราจะมาเขียนเป็นประโยคข้อความของในรูปแบบของตัวของร้อยละนะครับหรืออาจจะเป็นรูปของเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อ่าอย่างตัวนี้นะครับครูจะเขียนในรูปของร้อยละแล้วกันนะครับ ก็อย่างกำหนดข้อมูลก่อนเลยเราจะเห็นว่าตัวโจทย์เนี่ยเขาจะบอกมา เป็นในนะครับว่าตัวฉัตรชัยเนี่ยมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยบาท จ่ายค่าน้ำและค่าขนมไปสามสิบห้าบาทนะครับถ้าหากเปรียบเทียบได้เนี่ยก็คือจะเขียนให้อยู่ในรูปของเท่าไหร่ครับเป็น ร้อยละ สามสิบห้านั่นเองนะครับร้อยละสามสิบห้ามาจากไหนครับมาจากในส่วนของตัว จำนวนนะครับมองเป็นจำนวนเต็มหนึ่งร้อยก็คือคำว่าร้อยละตัวนี้นั่นเองนะครับ และส่วนสามสิบห้าล่ะสามสิบห้าเป็น หน่วยของตัวเปรียบเทียบนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็คือเปรียบเทียบเป็นร้อยละสามสิบห้านะครับจะประมาณนี้ และในทำนองเดียวกันเราก็จะไม่ได้เขียนแค่ตอบว่าร้อยละสามสิบห้าเราก็จะเขียนให้มันอยู่ในรูปแบบของอ่า ข้อมูลที่มันเต็มข้อความสักนิดนึง นะครับเราก็จะเขียนเป็นเดี๋ยวสักครู่นะครับ เราก็จะเขียนข้อมูลเป็น ฉัตรชัยจ่ายเงินเป็นร้อยละ สามสิบห้า ของเงินที่มีอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนเป็นทำนองประมาณนี้ อ่านักเรียนสังเกตเห็นนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราลองมาขยายความเพิ่มเติมซึ่งข้อมูลตรงนี้ที่เราตอบมาเนี่ยที่จริงก็ สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าครูจะมาขยายความเพิ่มเติมให้เราอีกสักนิดนึงนะครับการเปลี่ยนจากข้อความประโยคทั่วไปเนี่ย เป็นประโยคบอกเล่านะครับก็เปลี่ยนมาในรูปของประโยคข้อความอีกทีหนึ่งของในตัวของร้อยละนั่นเอง ฉัตรชัยจ่ายเงินไปไปร้อยละ สามสิบห้านะครับ ของเงินที่มีอยู่ของเงินที่มีอยู่คือเท่าไหร่ครับก็คือเขามีหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ โดยคำว่าของเงินที่มีอยู่เนี่ย ที่มีอยู่ณตรงนี้นะครับก็ดูตามข้อมูลที่โจทย์ให้มาโจทย์เขาบอกมีหนึ่งร้อยก็คือเปรียบเทียบของจำนวนหนึ่งร้อย ส่วนร้อยละเนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบของจำนวนต่อหนึ่งร้อยนะครับกับข้อมูลที่เขากำหนดมาก็เป็นสามสิบห้าตรงนี้เราจึงตอบเป็นร้อยละสามสิบห้านั่นเองนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ เนื้อหาทบทวนวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปพูดในส่วนของตัวโจทย์ของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ การเขียนโจทย์ปัญหาร้อยละนะครับวันนี้เราจะมาทบทวนในส่วนของข้อมูลโจทย์อ่าถ้าเราเรียนสังเกตนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับการสลับคำนะครับ ก็คือสลับวิธีการทำอย่างตะกี้เราเป็นการทบทวนในส่วนของข้อมูลโจทย์นะครับ เปลี่ยนมาเป็น ประโยคของร้อยละ แต่วันนี้โจทย์กลับกันครับ ก็คือเปลี่ยนจาก ตัวของโจทย์ที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้กลับไปกลายเป็นข้อมูลของโจทย์นั่นเองนะครับ อย่างเช่น อุ๋มนำเงินมาฝากธนาคาร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แสดงว่าอะไรครับ เรา แสดงว่าเนี่ยอุ๋มเขามีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ เราไม่ทราบจำนวนถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเราสามารถเปรียบเทียบได้ก็คือ ถ้าหากอุ๋มมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าอุ๋มเนี่ยเขามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท แสดงว่าอะไรครับ เขาจะฝากธนาคารเท่าไหร่เอ่ย จะฝากอยู่ที่ สิบสอง บาทนั่นเองนะครับ ก็คือทุกๆหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอุ๋มจะฝากเงินอยู่ที่สิบสองบาทนะครับของรายได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหากเขียนขยายความครูก็จะเขียนเป็นประมาณนี้นะครับว่า ถ้าอุ๋มมีรายได้หนึ่งร้อยบาท อุ๋มจะฝากเงินนำเงินฝากธนาคารนะครับสิบสองบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนในรูปแบบนี้เป็นการขยายความกลับมานะครับ เหมือนกับการทบทวนตะกี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังฝึกการเขียนไปและเขียนกลับอยู่เพื่อที่ว่าสร้างความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับ ในการอธิบายในส่วนของตัวข้อมูล เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะในการ ตีความโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะทำไปหรือทำกลับนักเรียนก็ลองฝึกทบทวนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับ โจทย์เขาบอกว่าว่าวศินใช้เวลาเรียน ในห้องเรียนเนี่ยร้อยละยี่สิบห้าของเวลาในหนึ่งวัน ณ ตรงนี้ถามว่าเราควรจะตอบยังไงดี อันดับแรกนะครับ เราก็ตีความธรรมดาก่อนนะครับ จากโจทย์เขาบอกว่า วศินใช้เวลาเรียนในห้องเรียน ร้อยละยี่สิบห้า ร้อยละยี่สิบห้าถ้าเราตีความธรรมดาคือการเปรียบเทียบอะไรครับ เปรียบเทียบหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ กับจำนวนของยี่สิบห้านั่นเอง ของเวลาในหนึ่งวันนะครับ ณ ตรงนี้เนี่ยหลายคนจะเกิดการสับสนขึ้นแล้วว่าของเวลาในหนึ่งวัน ถ้าหากเราพูดถึงความเป็นจริงนะครับ จริงอยู่ว่าหนึ่งวันเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ จะมีอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ณตอนนี้คือเราไม่ได้เปรียบเทียบตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้น นะครับ ให้เราพูดถึงความเป็นจริงว่าในส่วนของตัวร้อยละ ร้อยละความเป็นจริงของเขาคือเปรียบเทียบคือจำนวนหนึ่งร้อยนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยร้อยละยี่สิบห้า แสดงว่าทุกๆหนึ่งร้อยจะมีจำนวนเท่ากับยี่สิบห้าอ่าตามข้อมูลนะครับ แสดงว่าครูใช้ในส่วนของข้อมูลว่าครูก็จะอธิบายเป็นว่า ในเวลาเนี่ย ถ้าหากว่าศิลป์เนี่ยใช้เวลาเรียน นะครับอ่าในเวลาหนึ่งวัน วศินจะใช้เวลาเรียนจากหนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเรียนอยู่ที่ยี่สิบห้าชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะเขียนได้ประมาณนี้นะครับ เป็น ถ้าในเวลาหนึ่งวัน มีหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับวสินใช้เวลาเรียนยี่สิบห้าชั่วโมง ในข้อมูลส่วนตรงนี้นักเรียนสังเกตดีๆอาจจะเกิดความสับสนอยู่นิดนึงอย่างที่ครูบอกไปตอนต้นนะครับเรื่องของตัว อ่าเวลาเพราะอย่างที่เราทราบกันนี้ว่าตัวของ หนึ่งวันนั้นมีเท่าไหร่ครับจะมีเพียงแค่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ทำไมในนี้ครูถึงเขียนเป็นหนึ่งร้อยเพราะว่ามันเป็นการเปรียบเปรยเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงในเชิงของตัวร้อยละและเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องของความจริงเนี่ยให้เราพักไว้ก่อน นะครับอย่าเพิ่งนำส่วนนั้นมาคิดแค่เราพูดถึงความเป็นจริงของการเปรียบเทียบแค่นั้นเองครับก็คือคำว่าร้อยละ นะครับเราจะต้องเปรียบเทียบในส่วนของตัว หนึ่งร้อยและตัวยี่สิบห้าตรงนี้ก็จะมาเปรียบเทียบในส่วนของตัวนี้เช่นเดียวกัน อ่าเดี๋ยวครูขอลบนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการเปรียบเทียบเวลาก็ เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่เป็นโจทย์ที่อาจจะทำให้เนี่ยตัวนักเรียนเนี่ยเกิดความสับสนเพราะฉะนั้นครูจึงยกโจทย์ข้อนี้เนี่ย มาอธิบายเพื่อนักเรียนเนี่ยให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวโจทย์ก็จะมีเพียงแค่นี้ครับสำหรับในส่วนของการ เขียนขยายข้อความนะครับทั้งโจทย์ปัญหาโจทย์ที่เป็น ร้อยละหรืออาจจะเป็นโจทย์ที่เป็นตัวของเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะลักษณะแนวเดียวกัน โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะไปพูดถึง แบบฝึกหัดอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ อ่าวันนี้อ่าในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเติมคำตอบจากข้อมูลที่กำหนดให้ อย่างเช่นข้อนี้นะครับเขาบอกว่าโรงเรียนมีนักเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบจากปีที่แล้ว ถ้าหากเราตีเป็นความนะครับอ่าเอาง่ายๆก่อนเลยบรรทัดที่หนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าปีที่แล้วมีนักเรียนหนึ่งร้อยคนปีนี้จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ อย่างที่เราทราบดีครับคำว่าร้อยละสามสิบเนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนหนึ่งร้อยถูกต้องไหมครับก็คือตัวร้อยละตามชื่อเลย และเปรียบเทียบอะไรเพิ่มขึ้นก็ต้องเป็นสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า ในส่วนของจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นในปีนี้ก็จะเป็นสามสิบก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะครับจำนวนสามสิบจากทั้งหมดหนึ่งร้อยคนโอเคนะครับ แต่ทีนี้โจทย์ก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับโจทย์ใช้ข้อมูลเดิมเพื่อถามข้อที่สองถามว่า ถ้าปีนี้อ่าถ้าปีที่แล้วมีนักเรียนสองร้อยคนปีนี้จะมีนักเรียนเพิ่มกี่คน นักเรียนลองสังเกตโจทย์ดีๆนะครับโจทย์เนี่ยถ้าเป็นข้อหนึ่งเป็นไงครับ โจทย์ข้อหนึ่ง นักเรียนหนึ่งร้อยคน จะมีนักเรียนเพิ่มมาสามสิบคนถูกต้องไหมครับแต่ข้อสองโจทย์บอกว่าถ้านักเรียนปีที่แล้วมีสองร้อยคน ปีนี้จะมีนักเรียนเพิ่มกี่คนทำไงครับใช้หลักการของบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับในการคำนวณหรือเราอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยเราเห็นสังเกตว่าเป็นไงครับจากปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยคนปีที่สองเป็น อ่าผู้ผิดไม่ได้ปีที่สองครับปีที่แล้วของข้อที่สองเนี่ยโจทย์กำหนดเป็นสองร้อยคน เพราะฉะนั้นสังเกตครับเป็นยังไงหนึ่งร้อยคนไปสองร้อยคน เพิ่มสองเท่าถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นความหมายคือคูณสองนั่นเองแสดงว่าในส่วนของสามสิบเนี่ยเราก็นำไปคูณสองได้เลยก็เป็นสามสิบคูณสองได้ หกสิบนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวข้อมูล แสดงว่า อ่า ข้อสองถ้าปีที่แล้วเนี่ยนักเรียนมีจำนวนอยู่สองร้อยคน ปีนี้จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้น หกสิบ คน อันนี้เป็นการพูดถึงในเชิงของตัวเลขนะครับ ว่าเปรียบเทียบปีแล้วโดยเราใช้ข้อมูลของร้อยละนะครับ ที่โจทย์กำหนดมาให้ในส่วนของตัวนี้ มาทำการเปรียบเทียบนั่นเอง อ่า ทีนี้ยังไม่หมดครับ ยังคงมีอีกสักสองข้อ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ใช้จากข้อมูลเมื่อกี้เลย ข้อที่สามนะครับ โจทย์เขาบอกว่าถ้าปีที่แล้วมีนักเรียนห้าสิบคน อ่า ถ้าปีที่แล้วมีนักเรียนห้าสิบคน ปีนี้จะมีนักเรียนเพิ่มกี่คน ข้อนี้ทำไงครับ สังเกตนะครับ ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูเขียนทดไว้ตรงนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ปีที่แล้วนักเรียนหนึ่งร้อยคน จะเพิ่มนักเรียนสามสิบคน ทีนี้นักเรียนมองกลับกันครับ ถ้าหากนักเรียนเนี่ยเหลือเพียงแค่ ห้าสิบคน แสดงว่าเป็นไงครับจำนวนปริมาณนักเรียนจะ มากกว่าสามสิบไหมครับ หรือจะน้อยกว่าสามสิบ ก็ต้องน้อยกว่าสามสิบ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าจำนวนห้าสิบนั้นเขาน้อยกว่าหนึ่งร้อยและน้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่าเป็นครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าครึ่งหนึ่งเราก็หาครึ่งหนึ่งของอะไรครับ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับห้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็หาครึ่งหนึ่งของสามสิบครับ เท่าไหร่ครับ ก็คือสิบห้าคนนั่นเอง อันนี้คำนวณง่ายๆครับ คิดแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้อยู่ที่สิบห้าคนนะครับ หรือนักเรียนจะใช้ในรูปแบบของบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวครูทำสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นข้อนี้ไป เราใช้หลักการของบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับ อย่างที่เขาบอกว่า จำนวนหนึ่งร้อยนะครับ จะเพิ่มสามสิบคน เพราะฉะนั้นเป็นไง ครูก็จะเปรียบเทียบเป็นจำนวนหนึ่งคนก่อนถูกต้องไหม เราจะนับจำนวนหนึ่งก่อน ก็จะเป็น สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ และสิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้โจทย์ถาม ห้าสิบคนนักเรียนก็นำอะไรครับนำห้าสิบมา คูณได้เลย เพราะฉะนั้นการคูณแบบนี้ครูคงไม่ต้องสอนนะครับ เราก็จะทำการตัดทอนได้เลยเป็น ศูนย์ตัดกับศูนย์ ศูนย์ตัดกับศูนย์ สรุปแล้วเหลือสามคูณห้าได้สิบห้าตัวนี้นะครับ ถูกต้อง หารด้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบได้ตัวเดิมคำตอบข้อนี้จึงเป็นสิบห้านั่นเองนะครับ โดยโจทย์เหล่านี้ต่างๆเนี่ยวิธีขั้นตอนการทำก็จะ ใช้ได้หลากหลายวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความถนัดของนักเรียนแต่ละคนเลย เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ที่นักเรียนถนัดได้เลย นะ บางคนอาจจะใช้เป็นเทคนิคของการเปรียบเทียบ ว่าอาจจะจำนวนเพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยจำนวนลดก็ต้องลดด้วยอะไรทำนองนั้นนะครับ หรืออาจจะเป็น ในเรื่องอย่างที่ตัวครูสอนไปเมื่อกี้คือเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง นักเรียนก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลองนำมาใช้ประยุกต์เพิ่มเติมเอา โอเคครับ ยังเหลืออีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ถ้าปีที่แล้วมีนักเรียนสิบคน ปีนี้จะมีนักเรียนเพิ่มกี่คนอ่า นักเรียนสังเกตนะครับอันนี้คือสิบคนเพราะฉะนั้นแน่นอนปริมาณของนักเรียนเป็นไงครับของข้อสามเนี่ยห้าสิบคนปริมาณยังลดลงเลยจากสามสิบเหลือสิบห้าเพราะฉะนั้นอันนี้สิบคนปริมาณต้องน้อยกว่าสิบห้าแน่นอนครับแต่ว่าจะเท่าไหร่ล่ะ เราก็อาจจะใช้ในรูปแบบของบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เอาอะไรครับเอาสามสิบส่วนหนึ่งร้อยตะกี้เลยนะครับ มาคูณกับสิบในส่วนของตัวนี้ ครูก็ทำการตัดทอน นะครับ เรียบร้อยแล้วจะเหลือสามคูณหนึ่งได้สามนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ สามคนแสดงว่าถ้าหากปีที่แล้วเนี่ยนักเรียนมีจำนวนอยู่ที่สิบคนปีนี้นักเรียนจะเพิ่มมาแค่ สามคนนะครับอันนี้คือการขยายความในส่วนของตัวโจทย์นะครับแล้วก็ สามารถหาคำตอบได้ทั้งในรูปแบบต่างๆที่โจทย์ต้องการถามเลย ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่จำนวนนักเรียนเนี่ยมากกว่าจำนวนตั้งต้นไว้เป็นเท่าตัวหรืออาจจะน้อยกว่า ในจำนวนของเท่าตัวนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาได้ดังนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ จะให้นักเรียนนะครับเขียนในรูปแบบของการขยายความขยายข้อความนะครับจากตัวของ อ่าเปอร์เซ็นต์นะครับให้อยู่ในรูปของเป็นข้อความทั่วไปโดยการเปรียบเทียบของอะไรครับนักเรียนสังเกตง่ายๆนักเรียนสามารถใช้ข้อมูลข้างบนเนี่ยมาทำการอธิบายความหมายเพิ่มเติมได้นะครับก็เป็น ตัวเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวส่วนหนึ่งร้อยถูกต้องไหม ส่วน ตัวเลขนะครับ ตัวสิบสองตรงนี้ ก็เป็นตัวของสิบสองบาทนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสิบสองบาทเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถเขียนเป็น อ่าหนึ่งร้อยบาทเปรียบเทียบกับสิบสองบาทได้แล้วก็อาจจะขยายความครูเพิ่มนิดนึงนะครับว่า อ่าอันนี้คือข้อมูลของอะไรอย่างเช่นโจทย์เขาบอกว่าเป็นเงินอ่าเป็นอุ๋ม ฝากเงินธนาคารนักเรียนก็บอกนิดนึงว่าถ้าหากอุ๋มเนี่ยเขามีรายได้หรือมีเงินก็ได้นะครับอุ๋มมีเงินหนึ่งร้อยบาท อุ๋มจะฝากเงินธนาคารอยู่ที่สิบสองบาทนั่นเองนะครับก็จะอธิบายประมาณนี้ นะครับหรืออาจจะเป็นข้อที่สองอีกหนึ่งข้อ ข้อที่สองนะครับวศินใช้เวลาเรียนในห้องเรียนร้อยละยี่สิบห้าของเวลาเรียนในหนึ่งวันข้อนี้ก็ลักษณะเหมือนข้อตะกี้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ พูดถึงหลักของตัวร้อยละละกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็จะเปรียบเทียบว่าถ้าถ้านะครับถ้าในเวลาหนึ่งวันในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการสมมุติขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งวันแน่นอนมีกี่ชั่วโมงครับหนึ่งวันในชีวิตจริงมียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่ได้มีหนึ่งร้อยชั่วโมงแต่เราต้องสมมุติว่าถ้าหากหนึ่งวันเนี่ยมีหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับ วศินจะใช้เวลาเรียนเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าชั่วโมงอันนี้มันจะดูแล้วอ่าถ้า พูดมันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับในการอธิบายโจทย์ก็คือถ้าสมมุติเนี่ย หนึ่งวันมีหนึ่งร้อยชั่วโมงแสดงว่าวสินเขาจะเรียนทั้งหมดยี่สิบห้าชั่วโมง แต่ในความจริงวสินเรียนยี่สิบห้าชั่วโมงไหมไม่ใช่นะครับเราต้องเอามาเข้าสู่กระบวนการคำนวณอ่าเพราะนั้นเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้ถามว่าเราสามารถคำนวณได้ไหมคำนวณได้นะครับ คำนวณยังไงเอ่ยก็คือ เราสามารถใช้อ่าในส่วนของร้อยละได้ร้อยละยี่สิบห้าคือเท่าไหร่ครับก็คือยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยนั่นเอง เห็นข้อมูลตรงนี้ไหมครับคือคำว่าของของคือ คูณนะครับเวลาในหนึ่งวันคือเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนักเรียนก็ทำการคูณกับยี่สิบสี่ชั่วโมง นักเรียนก็จะได้เป็นรูปของตัวประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็หาคำตอบได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าแล้วจะหาคำตอบได้ไหมก็หาได้ครับเพียงแต่ว่าเราต้อง อ่าขยายความคนละส่วนก่อนในส่วนของตัว ที่เป็นตัวคำตอบตรงนี้มันเป็นเพียงแค่ข้อความนะครับขยายความเพิ่มว่าถ้าสมมุติหนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ยวสินจะใช้เวลาเรียนยี่สิบห้าชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับแต่ในส่วนการหาคำตอบนักเรียนก็ไปหาเพิ่มเติมได้ถ้าหากนักเรียนต้องการจะได้คำตอบนะครับ อ่ะโอเคเพราะนั้นครูจะสรุปประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เลย ตัวของการเติมคำตอบก็ให้นักเรียนนะครับพิจารณาดีๆว่าลักษณะคำตอบเนี่ยเป็นการอ่าอันนี้คือเขาจะเขียนเป็นตัวเหมือนตัวตั้งต้นก่อนนะครับก็คือร้อยละหนึ่งอ่าร้อยละสามสิบเนี่ยหนึ่งร้อยคน ก็จะมีนักเรียนเพิ่มมาที่สามสิบคนนั่นเอง แต่พอเป็นข้อสอง สองร้อยคนเป็นไงครับปริมาณของจากหนึ่งร้อยนั้นเพิ่มขึ้น นะครับอีกเท่าตัวก็เป็นการคูณด้วย สองถูกต้องไหมครับก็คือหนึ่งร้อยเนี่ยคูณสองได้สองร้อยเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันข้างล่างก็ต้องคูณสองด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงได้คำตอบมาเป็น หกสิบนั่นเองนะครับ หรือใครจะใช้วิธีของบัญญัติยางที่ครูเกริ่นไปตอนต้นก็ได้นะครับ อ่ะโอเคเราก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ทำมาทั้งหมดจนถึง ข้อที่สามนะครับและข้อที่สี่เหมือนกันก็เป็นในเชิงลักษณะเดียวๆกันอย่างที่ครูบอกครับตรงนี้เขาให้เติมคำตอบเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าวิธีการหาคำตอบก็คิดได้หลายวิธีแล้วแต่นักเรียนอ่าถนัดเลยนะครับในการจะเลือกใช้วิธีการทำขั้นตอนการทำนักเรียนก็เลือกตามความเหมาะสมของตัวเองแล้วกัน โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแบบฝึกหัดของครูก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับในวันนี้ครูก็ขอฝากภาระงานนะครับไว้ในหน้าที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ นะครับ ทั้งสองหน้าขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจทำนะครับด้วยความตั้งใจทำให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะการเขียนขยายข้อความตัวของโจทย์ปัญหานะครับเป็นการเติมข้อความเนี่ย ก็ขอให้นักเรียนเขียนให้เต็มให้เต็มนิดนึงนะครับเขียนให้เยอะ ก็คือเป็นการอธิบายให้ครบถ้วนใช้คำนี้แล้วกันนะครับให้นักเรียนเนี่ยเขียนงานให้ครบถ้วน เป็นการอธิบายให้มันอ่าชัดเจนนะครับไม่ใช่เขียนแค่ว่าจำนวนหนึ่งร้อยบาทฝากเงินสิบสองบาทอันนี้อาจจะดูแลสั้นไปอาจจะอ่านแล้วเหมือนไม่ ไม่กระชับเท่าไหร่ไม่ครบเท่าไหร่เพราะนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนเนี่ยใช้ถ้อยคำก็ที่จริงเนี่ยสามารถดูโจทย์ได้แล้วก็อธิบายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอีกหน้าหนึ่งที่เป็นการเติมคำตอบเหมือนตะกี้นะครับ ก็นักเรียนสามารถใช้หลักการของบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นการดูและเปรียบเทียบเอาก็ได้นะครับ วันนี้โจทย์ภาระงานไม่ยากเท่าไหร่ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับภาระงานวันนี้ครูปิ้นก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ